ก่อนที่จะแบ่งปันครับผมก็อยากให้พี่น้องที่จะระลึกถึง ตอนแรกที่เรามารู้จักพระเจ้า มาเชื่อในพระเยซูต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของเรา วันนี้พี่น้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับ ก็สำหรับตัวข้าพเจ้านี่ก็มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มากก็น้อยครับก็รู้อยู่ตัวข้าพเจ้าเอง ก็ขอบคุณพระเจ้าครับวันนี้ จะมาแบ่งปันในหัวข้อ สาวกครับสาวกคนที่13ครับวันนี้ในหัวข้อสาวกคนที่13ก็ให้พี่น้องที่จะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับในเช้าวันใหม่นี้ที่พระองค์ประทานโอกาสที่ดีให้กับลูกของพระองค์ที่จะกล่าวถ้อยคำของพระองค์ขอพระองค์ประทานสติปัญญาความรู้ความเข้าใจให้กับผู้ที่จะกล่าวคำถ้อยคำของพระองค์และผู้ฟังเช่นเดียวกันพระบิดาเจ้าที่เราทุกคนจะน้อมรับพระคำของพระองค์แล้วที่จะเกิดผลอย่างมากมายพระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์อธิษฐานถวายนามพระเยซูเจ้า ให้พี่น้องเปิดไปพระคัมภีร์มัทธิวนะครับบทที่19ครับ บทที่19ข้อที่16ครับ ที่16ถึง30ครับ บทที่19ข้อที่16ถึง30นะครับ เจอยังครับ ให้เราอ่านพร้อมกันครับ นี่นะ มีคนหนึ่งก็ถามพระองค์ว่า ท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าจะต้องทำอะไรบ้าง จึงจะได้ชีวิตนิรันดร์ พระเยซูตรัสกับเขาว่า ท่านถามเราสิ่งที่ผิดทำไม ผู้ที่ดีมีแต่ผู้เดียว ถ้าท่านต้องการจะเข้าสู่ชีวิตก็ให้ถือรักษาบัญญัติไว้ คนนั้นทูลถามว่า มีบัญญัติข้อไหนบ้างพระเยซูตรัสว่า ห้ามฆ่าคน ห้ามล่วงประเวณีของบิดาเขา ห้ามลักทรัพย์ ห้ามเป็นพยานเท็จ จงให้เกียรติบิดามารดาของตนและจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ชายหนุ่มคนนั้นทูลพระองค์ว่า ข้าพเจ้ารักษาข้อเหล่านั้นทุกข้ออยู่แล้ว ข้าพเจ้ายังขาดอะไรอีกบ้าง พระเยซูตรัสกับเขาว่า ถ้าท่านต้องการจะเป็นคนดีพร้อม จงไปขายทรัพย์สินของท่านที่มีอยู่แจกจ่ายให้คนยากจน แล้วท่านจะมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์ และจงตามเรามา และเมื่อ ได้ยินถ้อยคำนั้นก็ออกไปเป็นทุกข์ เพราะเขามีทรัพย์สินจำนวนมาก พระเยซูตรัสกับสาวกทั้งหลายของพระองค์ว่า เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า คนร่ำรวยจะเข้าไปในแผ่นดินสวรรค์ก็ยาก เราบอกพวกท่านเถิดว่า ตัวอูฐจะเข้ารูเข็มก็ยังง่ายกว่า ก็พี่น้องจะเห็นว่าจากพระธรรมคัมภีร์มัทธิวนะครับตั้งแต่บทที่1จะเป็นการพูดถึงการมาเกิดมาของพระเยซูคริสต์นะครับและ ต่อมาก็จะเป็นพระราชกิจของพระองค์ที่ทำอยู่ในแคว้นกาลิลีและมีชื่อเสียงอย่างมากมายครับ เพราะว่าพระองค์ มีเพียงคำสอนที่แตกต่างออกไป แม้พระองค์จะทำการอัศจรรย์มากมาย ไม่ว่าทำให้คนง่อยเดินได้คนตาบอดมองเห็น และต่างๆอีกมากมาย คนก็ไม่เชื่อว่าพระองค์เป็นพระเจ้านะครับ แต่ก็มีคนอีกมากมายเช่นกันที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าและติดตามพระองค์ และเรียกพระองค์ว่าพระเมสสิยานะครับ พี่น้องจะเห็นว่าพระเยซูได้ประกาศเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า และได้เรียกบางคนมาเป็นสาวกของพระองค์ในที่ต่างๆเมื่อพระเยซูเสด็จประกาศ พี่น้องจะเห็นว่าในพระธรรมมัทธิวบทที่4ข้อที่18ถึง22พระเยซูได้เรียกสาวก ของพระองค์กลุ่มแรกครับคือ เปโตรอันดรูน้องชายของเปโตรและยากอบ ยอห์นน้องชายของยากอบ พระองค์เรียกขณะที่เขากำลังทำงานอยู่ครับ พี่น้องจะสังเกตได้ว่าเมื่อพระเยซูเรียกเปโตรและ น้องของเขาขณะที่เขากำลังทอดแหอยู่ในข้อที่19พระเยซูตรัสกับเปโตรว่าจงตามเรามาเถิดและเราจะตั้งให้ท่านเป็นผู้ หาคนดังหาปลานะครับอาเมนนะครับ และพระยากอบน้องของเขาก็เช่นเดียวกันนะครับขณะที่เขากำลังชุนอวนอยู่ในเรือกับบุตรเซบดี พ่อของเขาพระเยซูได้เรียกทั้งสองพี่น้องจะสังเกตได้ว่าพระเยซูเรียกสี่คนนี้ พวกเขาไม่ได้ลังเลใจที่จะติดตามพระองค์เขาตัดสินใจทันทีทันใด ที่จะติดตามพระองค์นะครับ แล้ว พี่น้องจะเห็น สาวกสี่คนนี้ จะกล้าตัดสินใจตามพระเยซู ทันทีทันใดผมก็เชื่อว่าถ้าพระเยซูเรียกผมและพี่น้อง ก็อย่าลังเลใจนะครับขอให้เราที่ตัดสินใจและเดินตามพระเยซูคริสต์เจ้านะครับ เรามีทางเดียวแค่นั้นนะครับ อาเมนนะครับ จากพระธรรมมัทธิวบทที่19ข้อที่16ถึง22ครับตอนนี้ พี่น้องจะเห็นว่าพระเยซูกำลังคุยกับเศรษฐีหนุ่มคนหนึ่งอยู่ครับเศรษฐีหนุ่มคนนี้เขาเป็นคนร่ำรวยมากใช่ไหมครับ มีเงินทองและชื่อเสียงเขามีทุกสิ่งทุกอย่าง เพียบพร้อมในชีวิตของเขา จากพระธรรมตอนนี้พระเยซูได้เรียกเศรษฐีหนุ่มคนนี้เพื่อจะเป็นสาวกคนที่3ครับแต่เศรษฐีหนุ่มคนนี้เขาปฏิเสธพระเยซูครับเขาไม่ ยอมที่จะติดตามพระเยซูเขาก็ลังเลใจและพี่น้องทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ก็ขอให้เราที่จะตัดสินใจนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ นอกจากเศรษฐีหนุ่มคนนี้แล้ว เขาก็ตอบสนอง ในการทรงเรียกของพระเยซูทั้งที่พระเยซูให้โอกาสกับเขา พี่น้องอย่าเป็นเหมือนเศรษฐีคนนี้นะครับ เมื่อพระเยซูเรียกเราแล้ว เรามีโอกาส ให้เราที่จะคว้าเอาไว้นะครับและตัดสินใจตอบสนองทันทีทันใด ขอพระเจ้าเมตตาเรานะครับ ในพระธรรมตอนนี้มีอยู่3ข้อครับที่เราจะเรียนรู้ในการทรงเรียกของพระเยซูคริสต์คือ 1 พระเยซูทรงมอง ที่จิตใจภายในของเรามากกว่าภายนอกนะครับ ถึงเราจะไม่หล่อไม่สวยพระเจ้าก็ไม่ได้มองที่หน้าตาของเรานะครับถึงแม้เราจะไม่มีความรู้ความสามารถแต่พระเจ้าก็ใช้การได้ใช้การคนที่ต่ำต้อยครับก็เหมือนกับตัวผมนะครับ ไม่มีความรู้อะไรพระเจ้าก็เรียกมาแล้วครับก็จะขอเดินกับพระเจ้า ในหัวข้อที่3นะครับพระเยซูไม่ได้สนใจในการกระทำที่แสดงออกมานะครับพี่น้องจะสังเกตว่าพระเยซูไม่ได้แสดงการกระทำที่เราแสดงออกมาจากภายนอกพระเยซูเล็งที่จิตใจ ถ้าเรามาเชื่อพระเยซูแล้วถ้าเราไม่มีใจที่จะเดินกับพระเจ้ามันก็ไม่มีประโยชน์ครับพี่น้องก็ขอให้เราที่จะมีใจให้กับพระเจ้า เพราะว่าพระเยซูมา ปฏิบัติพระเยซูไม่ได้มารับการปฏิบัติก็ให้เราที่จะมองที่พระเยซูคริสต์เจ้ามากกว่านะครับ พระเจ้าเป็นผู้ที่เลือกเราโดยพระองค์เอง ผมและพี่น้องทุกคนที่อยู่ที่นี่ ไม่ได้เลือกที่จะมาเชื่อพระเจ้าครับแต่พระเจ้าได้เลือกเราและพี่น้องทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ผมเชื่อว่าพี่น้องที่มาอยู่ที่นี่ ไม่ได้เหตุบังเอิญที่เรามาเจอกันครับนี่คือการทรงเรียกของพระเจ้าให้พี่น้องเปิดไปดูพระธรรมอิสยาห์นะครับบทที่49ข้อที่1ครับ อิสยาห์บทที่ 49 ข้อที่ 1 ครับ เจอหรือยังครับ ให้เราอ่านพร้อมกันนะครับ 1 2 3โอ้แผ่นดินชายทะเลเอ๋ยจงฟังข้าพเจ้า พระเจ้า อาเมนนะครับ ก็ถึงตอนนี้ก็อยากจะเป็นพยานนิดนึงครับก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับที่แต่ก่อนยังไม่รู้จักพระเจ้าก็เกิดอุบัติเหตุ4 ครั้งครับ เกิดอุบัติเหตุ4 ครั้งถ้าตามปกติ เราเจออุบัติเหตุครั้งหนึ่งก็จะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมเจออุบัติเหตุ4 ครั้ง4 ครั้ง แต่ครั้งแรกก็ที่นี่หักครับ ที่นี่หักก็ได้แต่งงานกับภรรยาก็ ชนกับ6 ล้ออีกแต่ไม่เป็นไรก็มองย้อนไปว่าขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ายังไม่ให้ตายครับที่พระเจ้าจะใช้ครับก็ขอบคุณพระเจ้าครับ ที่พระเจ้าได้เมตตาผมครับ เหตุผลที่พระเจ้าเรียกผมและพี่น้องทุกคนเพราะพระเยซูต้องการสาวกเพิ่ม เพื่อเราทุกคนจะเป็นพยานของพระองค์เมื่อ มาเชื่อพระเจ้าชีวิตเราเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าครับทุกคน ได้รับการอวยพรอะไรบ้างและอีกหลายอย่างในชีวิตของเรา เพื่อเป็นพยานให้คนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าพระเยซูได้ยิน เพื่อเขาจะได้รับความรอดด้วยกันกับเราแต่ว่ายังมีงานอีกมากมายพี่น้องจะสังเกตครับมีงานอีกมากมายที่อยู่เมืองไทย ข้าวก็เหลืองแล้วพี่วันก็ได้เป็นพยานแล้วผมว่าพี่วันข้าวเหลืองอลามแล้วแต่ยังไม่มีคนเก็บเกี่ยวเหตุฉะนั้นเราเป็นเจ้าของนาเราต้องออกไปเก็บเกี่ยวนะครับอาเมน ก็ขอบคุณพระเจ้าครับ ก็ น่าเสียดายครับเป็นที่น่าเสียดายมากที่เศรษฐีหนุ่มคนนี้ ไม่กล้าที่จะตัดสินใจถ้าเขาตัดสินใจติดตามพระองค์ไป ก็คงมีที่นั่งให้เขา แน่นอนครับเขาคงคิดว่าเขาทำหน้าที่ครบถ้วนทุกอย่างแล้ว แต่เศรษฐีหนุ่มคนนี้ ไม่ยอมทำตามที่พระเยซูเมื่อพระเยซูเรียกแทนที่เขาจะเป็นสาวกคนที่13เขาก็ไม่ได้เป็นเพราะเขาเสียดายทรัพย์สิ่งของ ที่เขามีอยู่ และเขาก็เป็นทุกข์แทนที่เขาจะได้ พบพระเจ้าที่เที่ยงแท้นะครับพี่น้องจะเห็นว่าพระเจ้าต้องการการตอบสนอง การเรียกทันทีทันใดเมื่อมีการเรียกพระเจ้า ต้องการคนที่พร้อมที่จะติดตามพระองค์ วันนี้พี่น้องพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วใช่ไหมครับ ออกไปครับออกไปเราต้องออกไปครับถึงเวลาเราต้องออกไปครับที่จะเป็นสาวกของพระเยซูและติดตามพระองค์ไปส่วนตัวผมและครอบครัวก็จะขอเดิน กับพระเจ้านะครับอาเมนครับ ในพระธรรมมัทธิวบทที่9ข้อที่9ก็เหมือนกันนะครับพระเยซูทรงเรียกมัทธิว มัทธิวนี้เป็นคนที่เก็บภาษีใช่ไหมครับ เขาเสียสละทุกอย่างที่เขามีเขาตอบสนองทันทีทันใดเมื่อพระเยซูเรียกเขานะครับ โดยทิ้งอาชีพของเขา แล้วติดตามพระองค์ไปทันทีโดยไม่มีคำว่าคิดดูก่อน ขอคิดดูก่อนเด้อผู้อื่นขอใหญ่คำตอบตรงนี้นะครับ ดูเหมือนว่าทุกคนที่พระเยซูเรียกตัดสินใจทันติดตามพระองค์ไปทันทีทันใดโดยไม่มีคำว่าขอคิดดูก่อน ก็ขอบคุณพระเจ้าครับ ให้เราที่จะกล้าตัดสินใจ ผมก็ขอบคุณพระเจ้า เมื่อ พระเยซูเรียกผมมาผมก็เคยปฏิเสธหลายครั้งไม่ว่าจะเป็น ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้นำอาจารย์ผมไม่มีความรู้ผมเป็นคนที่ต่ำต้อยอาจารย์บอกว่าไม่เป็นไรขอให้มีใจครับผมก็ขอบคุณพระเจ้าผมก็ จะเดินกับพระเจ้าด้วยใจถึงแม้ผมจะไม่มีความรู้ใดๆก็ตาม การเทศนาครั้งนี้ก็เหมือนกันก็ปฏิเสธพระเจ้าว่าอาจารย์ ผมเป็นคนพูดไม่เก่งครับอาจารย์ ผม จะ พูดได้หรือเปล่าอาจารย์บอกไม่เป็นไร ต้องทำเราก็ขอบคุณพระเจ้าครับที่พระเจ้าให้โอกาสผู้เล็กน้อยอย่างผมครับแต่เมื่อพระเจ้าเรียกผมแล้ว ก็เชื่อว่าพระเจ้าจะเป็น กำลัง เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับตัวผม ตัดสินใจที่จะเป็นสาวกพระเยซูและที่จะติดตามพระองค์ผมบอกกล้าท้าทายพี่น้องเลยว่าถึงแม้ผมจะไม่มีความรู้หรืออะไรก็ตามแต่ผมจะเดินกับพระเจ้าตลอดไปเพราะพระองค์คือพระเจ้าผู้เที่ยงแท้แต่องค์เดียว ขอให้เราที่เป็นภาชนะเพื่อแผ่นดินของพระเจ้า เราอยากให้ผมและพี่น้องจะเป็นเหมือนเศรษฐีหนุ่มคนนี้ครับเศรษฐีหนุ่มคนนี้เขาแทนที่เขาจะ ได้รับการอวยพรจากพระเจ้าแต่เขาก็ตัดสินใจยังลังเลใจไม่ถูกครับในพระธรรมมัทธิวบทที่19ข้อที่21 23เมื่อพระเยซูบอกเศรษฐีหนุ่มคนนี้ ให้ไปขายของให้ไปขายทุกอย่าง ที่เขามีอยู่ เพื่อจะเป็นสาวกของพระเยซูแต่เขากลัวกลัวกลัว กลัวทุกอย่าง กลัวทุกอย่าง และกลัว คนอื่นที่จะไม่ยอมรับเขากลัวพ่อแม่ พี่น้องของเขาเปรียบเสมือนคนมากมายในทุกวันนี้ครับที่ไม่กล้าที่จะตัดสินใจที่จะเชื่อพระเยซู ก็ขอให้พี่น้องที่จะตอบสนองการเรียกของพระเยซูนะครับเหมือนกับสาวกทุกๆคนที่ตัดสินใจทันที ที่จะติดตามและเป็นสาวกของพระเยซูผมและพี่น้องจะเป็นสาวกคนที่13 14 15ต่อไปนะครับ ในเช้าวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนที่จะเป็นสาวกของพระเยซู และติดตามพระเยซูไปตลอดถึงแม้เราจะมีอุปสรรคปัญหามากมาย ผมและครอบครัว ถึงแม้ผมจะมีปัญหาอุปสรรคมากมายผมและครอบครัวก็จะเดินกับพระเยซู จะไม่ ออกจากทางของพระองค์ ก็เชื่อว่า ถ้าคนเรานิสัยคนเราก็มักจะเลี้ยวนะครับ มีสองทางให้เลือกตรงไปกับเลี้ยวที่แรกก็มีสองทาง รู้จักพระเจ้ามากขึ้นก็เริ่มแยกเป็นสามทาง รู้จักพระเจ้าอีกมากขึ้นก็สี่ทางแล้วแต่ขอให้เราที่จะตรงไปกับพระเจ้าอย่างเดียวนะครับ ผมเชื่อว่าเมื่อเรามาเดินกับพระเจ้าแล้วผมและพี่น้องจะได้รับบำเหน็จ ในแผ่นดินของพระเจ้า อย่างมากมาย เพราะพระเจ้าได้สัญญาไว้ในข้อที่19บทที่19ข้อที่28 29ให้เราไปอ่านพร้อมกันนะครับ ให้เราไปอ่านด้วยกันบทที่19นี่คือพระสัญญาของพระเจ้าที่เราจะได้รับ เมื่อเราเดินกับพระเจ้า บทที่19ข้อที่28 29นะครับ เจอหรือยังครับ เราอ่านพร้อมกันครับ1 2 3ครับ พระเยซูตรัสว่า เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า ในโลกใหม่เมื่อบุตรมนุษย์นั่งบนพระที่นั่งอันรุ่งโรจน์ พวกท่านที่ติดตามเรามาจะได้นั่งบนบัลลังก์12ที่ พิพากษาชนชาติเป็นสองเผ่า และผู้คนที่สละบ้านพี่น้องชายหญิงบิดามารดา บุตรหรือไร่นา ก็เห็นแก่นามของเรา คนนั้นจะได้ผลร้อยเท่าและชีวิตนิรันดร์ด้วย อาเมนไหมครับอาเมนครับก็ขอให้เราที่จะ ตามพระเยซูนะครับ ก็ขอให้เราที่จะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับเราร่วมใจอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับในเช้าใหม่นี้บิดาเจ้าที่พระองค์ประทานโอกาสให้กับเราที่มีความหวังใจในพระองค์ขอให้เราทุกๆคนที่จะตอบสนองการทรงเรียกของพระองค์เพื่อที่เราทุกคนจะเป็นสาวกคนที่13 14ของพระองค์เพื่อที่พระองค์จะใช้การได้เพื่อแผ่นดินของพระองค์เพื่อเราทุกคนจะเป็นคนงานของพระองค์พระบิดาเจ้า คนไทยอีกมากมายยังรอความหวัง กับเราอยู่พระบิดาเจ้าขอให้เรานี้จะเป็นคนที่เก็บเกี่ยวข้าวที่เหลืองอร่ามแล้วพระบิดาเจ้า ลูกเชื่อว่าพระองค์คือพระเจ้าผู้เที่ยงแท้แต่องค์เดียวว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากพระองค์พระบิดาเจ้าเราโมทนาขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คำของพระองค์ขอโปรดเมตตาที่จะ รับทรัพย์สิ่งของที่เรามีอยู่ในเวลานี้ที่คืนให้กับพระองค์พระบิดาเจ้าเพื่อที่เป็นการถวายเกียรติแด่พระองค์พระบิดาเจ้าไม่ว่าจะเป็นการถวายสิบลดถวายประจำอาทิตย์ถวาย เผื่อพันธกิจของพระองค์ต่างๆก็ขอโปรดเมตตาที่ประทานสติปัญญาให้กับผู้ที่ ใช้ทรัพย์นี้พระบิดาเจ้าให้เขาได้มีสติปัญญาที่มาจากพระองค์เพื่อที่แผ่นดินของพระองค์จะขยายอาณาเขตออกไปพระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ประทานขอในนามพระเยซูคริสต์เจ้า
ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในวันนี้ และขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น และขออย่านำข้าพระองค์เข้าในการทดลองแต่ขอให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายเหตุว่าราชอำนาจและฤทธิ์เดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบไปเป็นนิจอาเมน
ข้าขอวิงวอน
ข้าขอวิงวอนพระเยซู โปรดนำชีวิตข้างหน้า ต่อไป จะเป็นอย่างไรไม่รู้ แต่วันนี้ตัดสินใจ มอบตัวและใจดวงนี้ รับใช้พระองค์ โปรดให้ข้าเห็น ชีวิตในประเทศไทย โปรดส่งข้าไป เล่าความเป็นจริงให้คนไทยได้รู้ ข้าปรารถนา รับใช้พระองค์ผู้มีชีวิตอยู่ ข้ารู้พระองค์จะนำทางข้าไป จนสิ้นลมหายใจ โปรดให้ข้าเห็น โปรดให้ข้าเห็น ชีวิตในประเทศไทย โปรดส่งข้าไป เล่าความเป็นจริงให้คนไทยได้รู้ ข้าปรารถนา รับใช้พระองค์ผู้มีชีวิตอยู่ ข้า
เจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับ